โอเคนะครับ สวัสดีครับ เช้านี้นะครับ เราก็อยู่ที่เมืองโบราณนะครับ สมุทรปราการนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเช้านี้จะเดินเล่นบริเวณเมืองโบราณสักนิดหนึ่งนะครับ เช้านี้ <coughs> ก็คงจะเดินไม่ไกลหรอกมันกว้างเนาะ สวัสดีพี่โจโจ้น้อยครับ สอนัชชานะครับ ก็พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ก็อยากจะเรียนเชิญพี่ๆทางบ้านนะครับ เข้ามาร่วมงานนะครับใส่บาตรนะครับ พระสงฆ์นะครับ จำนวนประมาณนะครับ 1,250 รูปนะครับ ตอนนี้แม่ชีแล้วก็พระสงฆ์จากวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็กำลังเดินทางมาที่เมืองโบราณนะครับ ก็คงน่าจะถึงช่วงเย็นๆเนาะ เพราะรอบที่แล้วพระสงฆ์แล้วก็แม่ชีเนาะมาถึงค่ำเลยเนาะประมาณทุ่มหรือ2 ทุ่มนี่แหละมาถึงดึกอยู่นะ กว่าจะเดินทางมาถึง นั่งรถทัวร์มาเนาะ ตรงนี้ก็เป็นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ ตรงนี้ สติอยู่ที่ลมหายใจ สวัสดีจ้า แอดมินเปาถึงแล้วใช่ไหมคะ เสียงเบาจังแอดมิน อ๋อ เสียงเบาเหรอ ขออภัยครับ ขออภัย เดี๋ยวเอาไมค์ขึ้นมาเหน็บอีกก่อน โอเคเนาะ ผมเดินทางมาล่วงหน้านะครับ เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนะ ก็ถึงช่วงเวลาประมาณทุ่มกว่าๆหรือ2 ทุ่มนี่แหละเนาะ มาถึงค่ำๆหน่อยเมื่อวาน ก็เดินทางมากับครูบาชายนะครับ พี่ท็อปก็ขับรถเนาะ ก็จะมาเตรียมการไว้ก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวหลวงตามาเดี๋ยวตั้งกล้องไม่ทัน <coughs> โมทนาบุญกับพี่สติอยู่ที่ลมหายใจนะครับ ร่วมบุญใส่บาตร 49 บาทนะครับ โมทนาสาธุนะครับ เดี๋ยวพา survey ก่อนนะครับ พา survey ก่อนนิดนิดนิดนึงนะครับ ตรงนี้อะไรนะ คล้ายๆวังมัจฉาเลยเนาะ ก็จะย้อนแสงหน่อยนะครับ นิดนึงนะ ครูบาทุยมาถึงหรือยังจ๊ะ ครูบาทุย ครูบาทุยท่านนั่งเครื่องมานะครับ รอบนี้นะครับ รอบนี้ท่านมีอาการแบบ คล้ายๆแบบเหนื่อยๆหน่อยเนาะ รอบนี้ครูบาท่านเหนื่อยเนาะ ท่านก็ได้นั่งเครื่องมานะครับ ก็ดีนะครูบาอาจารย์นั่งเครื่องมานะ ก็ประคองธาตุขันธ์ ท่านด้วยนะครับ ก็ <laughs> รับแขกเยอะนะครับ บางวันเนาะ ท่านก็จะขึ้นเครื่องประมาณเวลา 4:30หรือเปล่านะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวต้องดูแบบ <coughs> เดี๋ยวดูไอ้นี่ก่อน ขึ้นเครื่องประมาณ ขึ้นเครื่อง 16 นาฬิกานะครับ 25 นาทีนะครับ ก็เวลาลงจอดก็ ตามกำหนดการนะครับ ก็ 17:30 นาทีนะครับ ตรงนี้ก็อะไรนะ มันบ่เขียนชื่อไว้เว้ย <laughs> บ่รู้เรื่องแล้ว วันนี้นะครับก่อนที่ครูบาทุยท่านจะเข้าเมืองโบราณครับ ท่านก็จะแวะที่รามอินทรา 39 ก่อนครับ เวลาประมาณนะครับ 18:30 นาทีนะครับ หรือท่านใดอยู่ใกล้ อะไรนะรามอินทรา 39 นะครับ ก็ แวะไปกราบท่านได้เลยนะครับ แล้วก็เจอกันครับที่เมืองโบราณนะครับ สมุทรปราการครับวันที่ 12 นี้นะครับ ก็เป็นงาน วันมาฆบูชานะครับ ทั้งพระสงฆ์แม่ชีจำนวนมากเลยนะครับ ก็อยากจะเรียนเชิญพี่ทางบ้านอีกครั้งหนึ่งนะมาร่วมใส่บาตรนะครับ ตอนเช้านะครับ เหมือนได้ยินข่าวว่าอาจารย์เบียร์จะมาด้วยเนาะ สวัสดีพี่ฉัตรบัญชาผลเกิดนะครับ เข้าไปพบกับท่านที่พักได้ไหมคะแอดมิน พรุ่งนี้พี่ไปใส่บาตรจ้า เดี๋ยวทักมาอีกทีนึงนะครับ ทักเข้ามาใน inbox อีกทีนึงนะครับ ไม่รู้ว่าท่านจะมา ท่านจะรับแขกตอนไหนเนาะ จะว่างตอนไหนเนาะ เดี๋ยวก็ทักมาใน inbox อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรอบที่แล้วที่ท่านมาเมืองโบราณเนาะก็มีทั้งญาติโยมญาติธรรมนะครับบางส่วนครับที่เป็น FC ทางเพจสมถุยนะครับ ก็ได้เข้าไปกราบแล้วก็สนทนากับท่านด้วยเนาะ เมื่อวานก็จะเห็นภาพบรรยากาศนะครับ แล้ว ก็ได้ลงคลิปไปบางส่วนนะเนาะ โยมแม่ของครูบาทุยท่านได้บวชแล้วนะครับ โอ้โห ก็กว่าท่านจะดึงมาได้เนาะ ก็ด้วยความตั้งมั่นอีกอย่างหนึ่งด้วยแล้วเนาะ <laughs> กว่าท่านจะดึงพ่อดึงแม่เข้ามาได้นะครับ พระพ่อท่านก็บวชอยู่ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ แม่ท่านก็บวชเป็นแม่ชีแล้วเนาะเมื่อวานเนี่ยก็ร่วมโมทนากับแม่แดงด้วยนะครับ พี่สุรเชษฐ์ม่วงดำนะครับ ร่วมใส่บาตรหลวงตา 20 บาทนะครับโมทนาสาธุแล้วก็ พี่วินัยนะครับ รามอินทรา39 ตรงไหน เดี๋ยว ยังไงทักมาใน inbox นะครับ เดี๋ยวผมจะได้ปักหมุดให้เนาะ ทักมาใน inbox นะครับ เดี๋ยวผมจะได้ปักหมุดให้ เดี๋ยวผมจะปักหมุดแผนที่ให้นะครับ หรือไปไม่ถูกนะครับ ก็ติดต่อกันมาอีกทีนึงนะครับ ใกล้จะถึงแล้วก็ค่อยติดต่อมานะครับ ถ้าเกิดใครจะไปนะครับ รามอินทรา30รามอินทรา <coughs> รามอินทรา39นะครับ โอเค ตรงไหนของรามอินทรา39เหรอ อันนี้ผมไม่ได้ไปกับท่านนะครับ แต่ก็เห็นท่านปักหมุดแผนที่ไว้อยู่นะครับ เห็นท่านปักหมุดแผนที่ไว้อยู่ เดี๋ยวผมจะได้โทร หาทางครูบาไก่อีกทีหนึ่งเนาะ หรือพระที่ติดตามท่านไปด้วยเนาะ ก็จะได้สอบถามนะว่าตรงไหนตรงไหนตรงไหนนะครับ ก็ รอ inbox มาอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ โอ้บรรยากาศอยู่ตรงเมืองโบราณไม่หนาวเนาะ ถ้าเป็นช่องเมกในช่วง บรรยากาศเช้าๆก็จะหนาวเลยเนาะ ตรงนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เห็นท่านโพสต์ลงในรามอินทรา39นะครับ สวัสดีครับพี่สุวรีทับงามนะครับ นี่ก็จะเป็นที่พักแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักของแอดมินด้วยเนาะบางส่วนเนาะ แล้วก็มีญาติธรรมนะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับทางหลวงตานะครับ แล้วก็ทางครูบาอาจารย์นะครับท่านก็มีลูกศิษย์ลูกหาบางส่วนก็มาพักที่นี่ด้วยนะครับตรงนี้ ตรงด้านขวามือนะครับก็จะมี2ถึง3ห้องนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นครัวนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ที่สนทนาธรรมด้วยนะครับตรงนี้ นี่นะครับตรงนี้ก็เป็นที่สนทนาธรรมด้วยเนาะ โอเคเดี๋ยวผมไป <coughs> พรุ่งนี้มีใครจะมาใส่บาตรด้วยไหมครับพรุ่งนี้ ไม่ใช่สิพรุ่งนี้จะมีใครมาร่วมใส่บาตรด้วยไหมเอ่ย <laughs> คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยเนาะ พระอาจารย์ตะวันแล้วก็ พระอาจารย์เป็ดนะครับก็เดินทางมาถึงแล้วเนาะเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนะครับเมื่อคืนก็ได้เข้าไปกราบท่านอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าท่านเดินทางมาถึงวันไหน สะพานสิ้นคิดนะครับ ด้านหน้าเรา สะพานสิ้นคิด ถ้าเดินไลฟ์สดรอบๆเมืองโบราณเนี่ยโอ้โห คงเดิน เดินก็คงจะเดินไหวหรอกแต่ว่ามันกว้างมากเลย เนี่ยสะพานสิ้นคิดนะครับตรงนี้ สุดยอดมากเลยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นเรือนรับรองด้วยนะครับตรงนี้ เรือนรับรองครับ <coughs> เมื่อคืนก็ได้คุยกับพี่อะไรที่เมืองโบราณไม่ได้ถามชื่อแกด้วยเนาะ ว่าจะสอบถามที่พักทางครูบาทุยนะครับ แล้วก็ครูบาอาจารย์นะครับ ก็พักที่เดิมนะครับ พักที่เดิมนะครับ ก็ถือโอกาสแจ้งเลยแล้วกันนะครับ <laughs> ก็เผื่อมีพระสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ ผมมาพักที่เดิมนะครับ ก็จะมีติดป้ายชื่อครูบาทุยครูบาโย่งนะครับ ที่เขาเอารูปภาพให้ดูเนาะ พระอาจารย์เป็ดนะครับ <laughs> ไล่แต่เช้าครับ
กินข้าวกันแล้วอ่ะ
กินมาม่าแล้วผม พระอาจารย์ตะวันนะครับ กินข้าวแล้วติ โอเคโอเค ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ บรรยากาศก็เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสิไปหากินข้าวกัน สวัสดีพี่ธนพรด้วยนะครับ สุรชัยพิทักษ์นะครับ พอดีเห็นอาจารย์ปูท่านกดแชร์อยู่นะ ถือโอกาสแจ้งที่พักไว้ด้วยนะครับ ก็พักที่เดิมนะครับ ไม่รู้ว่าจะสับ เปลี่ยนตรงไหนไหมครับ ก็มีติดป้ายชื่อไว้อยู่นะครับ โอเคครับ เช้านี้เดี๋ยวผมก็ต้องขอจบไลฟ์ลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับใครที่อยากไปกราบครูบาทุยนะครับที่รามอินทรา39 ก่อนนะครับ ก็ทักมาใน inbox นะครับ เดี๋ยวผมจะได้โทรติดต่อไปทางครูบาไก่ด้วยเนาะ สอบถาม เรื่อง จุดหมายนะครับ อยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหนนะครับ โอเคนะครับ ผมต้องขอจบไลฟ์ลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ